โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ป๊าป๊า คิดถึงป๊าจังเลย คิดถึงป๊าป๊าจังเลยป๊าป๊า ป๊า
เออ
ดีครับ
ปาก
คิดถึงป๊าจังเลยคิดถึงป๊าป๊าจังเลยคิดถึงป๊าที่สุดในโลกเลยคิดถึงป๊ามากๆเลยป๊าป๊า ป๊าป๊าเห็นข้อความที่หนูส่งไหมหนูคิดถึงป๊าป๊ามากๆแล้วหนูส่ง
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นมึงทักอะไรมาสักคำ
ทักไปแล้วบอกคิดถึงป๊ามาก
ไม่เห็น
เห็น
ไม่เห็น
มีป๊าเนี่ยตาบอดเหรอป๊าเนี่ย ป๊าดูเนี่ยคิดถึงป๊าจังเลยน่ะ คิดถึงป๊าป๊าจังเลยป๊าป๊ามองก่อนสิป๊าไม่มองล่ะ
อะไร
ป๊าป๊าไม่มอง
ไหน
นั่นน่ะ
ไหนอะ
แล้วข้อความไหมเดี๋ยวทักไปหาป๊าบอกคิดถึงป๊าป๊า
ไม่มี
มี
ไม่มี
ป๊าป๊าวันพ่อเดี๋ยวยังไม่ไหว้พ่อเลยอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยเมื่อกี้เพิ่งเจอกันหลด
ฮะ
พี่หลง ดำซะแล้วไอ้เหี้ย
วันพ่อเดี๋ยวยังไม่ไหว้ป๊าเลย
ว่าไง
มา
เหรอมึงไม่ไหว้ผู้ชายล่ะ
เดี๋ยวต้องไหว้ป๊าก่อนป๊าป๊าคือดวงใจของเดว
ไอ้เหี้ย
เดวรักป๊ามากๆป๊าป๊าเป็นพ่อถึงป๊าจะเป็นพ่อที่ไม่ค่อยได้เรื่องก็เหอะแต่เดวก็รักป๊า
แปลก
สุขสันต์วันพ่อย้อนหลังนะป๊า ขอให้ป๊ามีความสุขมากๆแล้วก็ ร่างกายสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อยู่กับเดวไปนานๆอย่าเพิ่งตายไปไหนก่อน
เออ
นะป๊า
มึงตายก่อนกู
ไม่ป๊าต้องตายก่อนเพราะป๊าแก่ก่อนป๊าเกิดก่อน
มึงก็ตายก่อนกู
เกลอะตายหลังป๊าอยู่แล้วเพราะเดวยังเด็กอยู่ส่วนป๊าต้องตายก่อนเกลเพราะว่าป๊าแก่แล้ว
เฮ้ ย มึงตายก่อนกู
ไม่ป๊าป๊าแหละตายก่อน
มึงแหละ
ป๊าแหละ
มึงแหละ
ป๊า
มึงตายก่อนกูไอ้เกล
ไม่เดี๋ยวไม่ตาย
ไปไป
ป๊าก็คอยดูแล้วกันว่าใครตายก่อน
มึงตายก่อน
แต่ว่าขอให้ป๊ามีชีวิตยืนยาว อยู่กับหนูไปนานๆ
อ่ะก็ยาวไง กี่ชีวิตยืนยาวมึงตายก่อนไง
ไม่ป๊าตายก่อนเพราะว่าป๊าแก่กว่า
ก็ยืนยาวไงยืนยาวกว่า
ไม่อย่าเถียงเดียวดิป๊า
แล้วมึงจะเถียงกูทำไมล่ะ
ป๊าเถียงเดียวโดนน่ะ
มึงเถียงกูก่อนนะ
ก็เดียวให้พรป๊าอยู่เนี่ย
อุ้ยโทษครับ
เอ้ย
โทษทีพี่
ไอชื่อกี่โมงวะโล
4 ทุ่มมั้ง
ทำพ่อหนูทำไม
ไอเช็คอะ
เราเช็คกันเองอะ คนไม่ตีอะ
ป๊าเจ็บเปล่า
ทีมส่งให้แวนมีใครบ้างถ่ายรูป
อะไรอ่ะ
เจ็บไหมคะป๊า
เฉยๆอ่ะ เอ้าใครอุ้มกันอ่ะ
เขาตีกัน 20 20มา
อ๋อวันนี้แก๊งตีครับพี่
ไม่ได้เหรอ
ใคร ผมเหรอ
เขาตีกันทั้ง
อืม
โอ้ผมเล่นมา 4 วันแล้ว
ประเทศน่ะ
ให้ผมพักวันหนึ่งใช่
เหรอ เออไม่ต่างเลยกูโคตรเหนื่อยเลย
ป๊าไม่เล่นน่ะป๊า
แต่ว่าเดี๋ยวพี่ต้องลงแมตช์ที่เป็นซาเวียกับโนโตนะ
คืออะไรอ่ะ
มันจะมี20 20ครับชุดเต็ม
อ๋อเรื่องชุดเต็ม
กูต้องลง
ชุดเต็มปะใช่ปะ
ชุดเต็ม
ชุดเต็ม40 40ปะอะไรนะ
20
20 20เออใช่ชุดเต็ม
คืออะไรอ่ะ
ชุดเต็มอ่ะ
ลงกับตัวหลักลงอ่ะ
คือ ลงตัวหลักไง20 คน
กูตัวสำรอง
ไม่มีสำรองอ่ะ พี่ไม่เคยเป็นสำรองอยู่แล้วถูกปะล่ะ ตัวจริงทั้งนั้น
สำรอง ไม่กูสำรองแก๊งแต่ไม่สำรองไอ้นี่ไงผู้หญิงไง
สำรอง อันนี้ก็ถูกก็ถูกก็ถูก แต่วันนี้อยู่เช็คชื่อก่อนนะ
ไปแล้วเจอกัน
เฮ้ยพี่
ป๊า
ไม่ใช่แล้ว
ป๊าเพิ่งมาเองนะ
เอ้าทำไมอ่ะ
อย่าเพิ่งไปสิดูกับหมูดอน
โอเค
ป๊าม่าไม่คิดถึงหนูเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงกูจะอ่านรายชื่อแก๊งเนี่ยมันมาใหม่เยอะเลย
เดี๋ยวแต่งตอนให้ป๊าแล้ววันนั้นเดี๋ยวลืม อี ป๊าป๊าป๊า
เกลมาทำอะไรอะ
เดี๋ยวมาหาป๊าไง
รู้ไหมมาชุดแกงนี่เขาต้องจ่ายตังค์ด้วยนะ มาเนี่ย
เกี่ยวได้เหรอลุง
ใช่เกี่ยว เขาต้องจ่ายตังค์ด้วย
ไม่เอา หนูมาหาพ่อเฉยๆหนูมาหาป๊าหนูไม่ได้มาทำอะไร
50,000 จ่ายให้ป้าไปเลย นั่นแหละมาหาป้า ไม่แต่มาหาป้าใส่ชุดแกงก็ต้องจ่าย50,000จ่ายพ่อไปเลย
ฟ้าหน่อย ป๊าม้าสิต้องให้หนู
เดี๋ยวนี้เขา
เพราะว่าป๊าไม่ค่อยอยู่หลายวันน่ะ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว คือเดี๋ยวนี้ลูกเขาต้องเลี้ยงพ่อแล้ว
ป๊าม้าไม่ได้เลี้ยงดูหนูเลย
เดี๋ยวนี้ลูกต้องเลี้ยงพ่อแล้ว เมื่อยามพ่อแก่เฒ่าลูกต้องเป็นคนดูแล
ป๊าม้ายังไม่แก่ป๊าม้าหนูยังหนุ่มอยู่เลยอย่ามาว่าป๊าหนูแก่นะ
อ่ะแล้วหนูโตยัง
หนูยังไม่โตหนูยังเด็กอยู่
ไหนหนูโตสิ
ป๊าม้า
ไหนหนูโตสิ
ไม่ได้ไม่โต ไม่เอาเดี๋ยวหน้าเหมือนลิงไม่โตอ่ะ
ไหนหนูโตสิ โอ้โห บุรีพ่อนะ
มา
เออว่า
ขอพรหน่อย
ไอพรอยู่ปะเซโร่ตามมาดิ
อยู่พี่แป๊บนึง
ไม่ใช่พรนั้นพรแบบขอแบบให้พรลูกอ่ะ
เห็นจกเล้าหมูอยู่มั้ง
ให้
เออช่วงนี้มันโสดพอดีเลยเอาไปเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูไม่อยากได้ลุงพรหนูจะเดาพรจากม้าแบบขอพรอ่ะแบบ
เอาพรก็นี่ไง
พรอยู่ไหนอ่ะ
เออเนี่ยเรียกมาแล้วแหละรอแป๊บ
ฮัลโหล
ไม่ใช่ลุง
ตีอยู่ป่ะน้อง
ป๊าป๊าไม่เข้าใจ
พี่
อ่ะ
เกียร์เรียกมาเลนเขียวมาหน่อย
ไม่ใช่พรนั้น
เนี่ยพี่เกียร์เขามาหา
ลุงไม่ใช่ลุงพร
มาหาพี่เกียร์ ไม่รู้
เดียวเอาพรแบบพรแบบพรที่เดียวให้พรป๊าแบบ
อ๋อโอเค
ขอให้ลูกมีความสุขอะไรเงี้ย
เดี๋ยวมา
ป๊า มาม่าขอพร
โอ้โห พี่ดูดิมันเอามาโชว์ด้วยมันเอามาโชว์ด้วยมัดไก่ส้มมามันเอามาโชว์ด้วยมันมาห่อ
ไม่ใช่ อะไรอ่ะ
เออ
แลนดูดิ
เขาดุ้มกัน มาม่าขอคำด้วยพร คำด้วยพรอ่ะ
อะไรคำฮะ
คำด้วยพร
คำดวยพรเลยเหรอ
โอ้ย
ขอคำดวยพรน่ะไอซิโร่
ไม่ใช่
พี่ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได
คำด้วยพร้น่ะขอให้
เนี่ยดูดิดูดิเอา
โอ้ดูด
ดู
มีควา
ิโอ้
ดิไอซิโร่
มสุขน่ะ
ขอคำอะไรอ่ะ
โอ้ยคำสุดเลยเหรอ
โอ้โห
ไม่ใช่ขอให้มีความสุข
เฮียคำสุดเมื่อกี้
คำของจริง
มาม่าให้พรน่ะ
ถ้าจะคำสุดขนาดนี้จับเลยก็ได้บ้างผมว่า
เออก็เดี๋ยวมันมา
มาม่าไม่เข้าใจอ่ะ ลุงช่วยเร็วหน่อยดิลุง
ว่า
ช่วยเร็วหน่อยอธิบายให้ม้าฟังอ่ะ
เรื่อง
เนี่ยเดี๋ยวอยากได้พรจากม้า
ก็นี่ไงจะตามไปพรมาให้แล้วเนี่ยก็ขอป้าเอาที่จะคบกันน่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวไม่คบกับลุงพองหรอกเดี๋ยวไม่ นั้น ไม่ใช่
อะไร
ไม่ได้แบบนั้น
ก็ขอไอพรจากพี่เกียร์ถูกปะ เดี๋ยวพรมาก็ขอจากพี่เกียร์สิ
เดี๋ยว
เออก็เอาไปเลย
เออ
ไม่เดาแล้วก็ได้
เอา
เอาเรียกมาแล้วเนี่ยเสียการเสียงานนะเนี่ย
เอซิโร่ NTR ตีกับใครว่าไม่โดนอุ้มวะ
NTR NTR ตีกับใครวะกาเซียสหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไอ้ NTR โดนเนี่ยมึงดูดิ
ไม่ใช่
หรือ NTR ตีใคร
NTR ตีกับ RV
ดูดิ
RV
ใช่
เลวิสเหรอ
ใช่เลวิฟ
โดนเลวิสเอาวะเนี่ย
เลวิสตีกับเดนเทียอยู่เดี๋ยวหลังเที่ยงคืนตีกับหมูต่อ
ตีกับหมูด้วย
ตีกับหมูเนี่ยหนูเนี่ยป้า
ไปเลี้ยงตรงนู้นสิเราอ่ะ
ไม่ได้แดงหมูเนี่ย
ก็เขาจะเลี้ยงหมูทำไมเราเขาก็เอาไปทำอย่างอื่น
หมายถึงแตงหมูเนี่ยแตงแดมชิดเนี่ยตีกับเดนดีนาหลังเที่ยงคืน
อ๋อตีกันหลังเที่ยงคืน
เฮ้ย
เกี่ยว พี่เกียร์
อะไร
พี่ส่งลูกพี่ไปเรียนต่างประเทศมากี่ปีอะ
ไม่เคยส่งป้าไม่ยอมให้เรียนพอเกลไปเรียนมาก็บอกว่าอยากให้ลูกโง่เหมือนควาย
ถูก
วันนี้เลยพูดไม่ชัดเลย
เดี๋ยวมันจะเก่งเกินไป
ใช่ เพราะว่าตอนนี้ก็เก่งอยู่แล้ว
อยู่ที่
ได้กอดกับผู้ชายบ้างไหม สารภาพมาถ้ามีลูกมึงโดน
อ่ะหนูเคยตอด หนูตอดวันแรกที่หนูเจอเพราะว่าหนูแบบว่าป๊ามาฟัง อย่าเพิ่งป๊ามาฟังก่อนป๊ามา
บอกเลิกยัง
พี่ไปติดคุกได้ไง
เลิกแล้ว
ใครได้ยินบ้าง
ป๊ามาฟังก่อน
แล้วพี่ไปงัดรถทำไม
ใครได้ยิงบ้าง
พี่ปูลี่ก็ได้ยิน
ไม่เอาแล้วพวกไอเนี่ยไม่อยู่หรอไอโจอ่ะ
อยู่บอกว่าวันนั้น
รอแป๊บ
ลุงอยู่ลุงศิลา
ไม่นับ
พี่โจอยู่เปล่าจำไม่ได้เดี๋ยวพี่โจ
ถ้าถามโจแล้วไม่รู้โดนนะ
พี่โจไม่น่าอยู่นะป้าเพราะว่า
โกหกกูใช่ไหมมึงไม่ได้เลิก
เลิกแล้วเลิกแล้วเลิกแล้ว เลิกแล้วป๊ามาเลิกแล้วจริงๆ
พูดสิว่าเลิกแล้วค่ะ
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
แน่ใจ
แน่ใจ อ๋อยังหรอกค่ะไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ
เออ
เร็วมา ฟังหนูนะ
แล้วถ้ามีรูปอ่ะ
มาฟังเดียวว่าอาจจะ
ฟังอ่ะอาจจะมีมึงใช้คำว่าอาจจะมีใช่ว่ามึงทำอะไร
เอามาฟังก่อนเดี๋ยวมึงแทนก็คือมีก็แน่เพราะว่า วันนั้นเดียวอ่ะเผลอพังตัวไป
เผลอพังมึงใช้คำว่าเผลอพังไปกอดเขาด้วยเขาไม่ได้กอดมึงไอ้เกล
เพราะว่า แบบเกลลืมมามา ดูนะดูวะ มา ใครมันมาล่าตอนนี้มาเนี่ย
มาอย่าใครมันว่างขนาดนี้เนี่ย
มาไม่มีรถประมูลเหรอ
ไม่มีได้แค่นี้แหละ ไอ้เกลตัวใครตัวมัน
มาเดี๋ยวหนูช่วยยิงว่ะบ๊า หนูเชื่อว่าป๊าเก่ง หนูเชื่อว่าป๊าทำได้
กูซิกแซก
พัสดุมิเกล เจียพี่พบวานอน พี่พบวานอนตรงไหนเดี๋ยวเหอะ ลุงแน่เลยหนูว่า
รออะไรอ่ะ
โหหมดเวลา 22:15 เลยเหรอชั่วโมงตั้งนานน่ะ อีก20 นาทีป้าหนีไปเลย
20 นาที
มาใช่20 นาที กูเปล่าคืออะไรอ่ะป้าลุงฟังอยู่ป้า
โอเคโอเค ไอ้เหี้ยพูดถึงนะดีๆหน่อยเกลบอกให้
ว่าลุงชอบใส่ไฟอ่ะ ลุงชอบใส่ไฟให้เดวกับเพื่อนทะเลาะกัน อย่าให้เดี๋ยวเดวก็ทะเลาะกับม้าอีกเพราะลุงใส่ไฟ
อย่ามาโกหก
นี่
ชิบหายชิบหาย
ม้ารถจะพัง
ไอ้เกลชิบหายแล้ว
ม้าไปหารถประมูลมาสิแก๊งฟ้า
มันไม่มี มันเอาไปเล่น story หมด เกลรถจะพัง
ซ่อมเดี๋ยวมา
ปั๊มไหนอะ
บนเขา
มันไปไม่ได้
บนตึก บนตึกมา
กูขึ้นไม่เป็น
โอ้มา ป้าขึ้นไม่เป็นได้ไงอ่ะ
กูไม่ได้เล่นนานแล้วจำไม่ได้
เหินนี่ป้าเหินน่ะ เหินน่ะ
เหินอะไรอ่ะ
เหินนะป้า เหินเดินขึ้นตึกน่ะ
เค
เดี๋ยวถามเพื่อนก่อนมีรถประมูลให้เปล่าวะ เดี๋ยวเกียวถามแก๊งให้นะ
มันก็เอาตัวมึงไปเลยไง
แต่ป้าก็สู้มันไง มาถอยหลังมา มาต้องเอาหลังชนมา อ้า ไม่น่ารอด บ้าซ่อมก่อนป้าเชื่อเดียว
ไม่ซ่อม
ซ่อม
ไม่ซ่อม
เดี๋ยวเดียวยิงให้ใครมา
มันงงอันเนี้ยมันงง มันไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้
เหรอป้า ไม่รู้จริงเหรอ
ถูก ไม่รู้มุดไว้ดิเอาอันเนี้ยมุดไว้ตรงกำแพงเนี่ยหน้าจอหน้าจอ
เออว่ะ
เกล
มันเห็นแผนที่ซ้ายมือ ข้างล่างอะมา
เออเนี่ยจบ เห็นยัง
เออว่ะรอดละ เขาอาจจะตีอยู่ไม่มีใครมาล่าก็ได้มา
เออถือว่าดี กูรอด
เราต้องได้เงินอีก15 นาทีมา
ฮะ
อีก17 นาที
นานจังวะ หนีด้วยเบลเลอร์ของแท้
ของเท่ เดี๋ยว ถามพี่ๆก่อนมีรถให้เดวเปล่า
กูต้องเช็คชื่อด้วยกูต้องเช็คชื่อ บอกนะกูต้องเช็คชื่อไอ้เกล
พี่ ขอรถประมูลหน่อยดิ
มีพี่ไม่ได้ถือ
มีใครมีบ้างพี่ดิกเติ้งอ่ะ
ต้องให้ใครถือไม่รู้ลืม
ไม่มีเหรอจอดไว้ที่แลนคันหนึ่งดิรถประมูลอ่ะ
ไม่มีตอนนี้ไม่มีพี่ยืมอะไรไหม
ป้าไม่มีรถประมูลเลย
ทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรบาวเลอร์ก็ได้วินั่นไง
ไอ้
นั่นน่ะแก๊งเกลปะวะ
ชิบหายดิ
พี่แก๊งเรารถสีขาวปะ
สีดำ
อ๋อโอเคแล้วไม่น่าใช่
ดูนะ สี่ประตูใช่ไหม
ป้าไม่ ใช่รถ อาเด็กๆปะ อาเด็ก
มีเราไม่มี
ก็ยิงสิ
อ๋อเดี๋ยวหนูยิงก่อนให้เนี่ยอ๋อ มา มามา มา มาอย่าดิ้งเดียว มา มา มาช่วยเดียวมา มาเอาเดียวเดิน มา
เล่นได้ ของ NTR
โอ้มึงไม่ยิงอ่ะไปยิงสิไอ้เกล โง่ เดี๋ยววิ่งขึ้นรถไอ้โง่
ผมขอได้ไหมพี่
ไม่ได้
พี่
ป้าหนูยิงแล้วป้าขึ้นรถเอ้าใครขับวะ ป้าขึ้นรถป้า หนูยิงแล้วไปนี่มา ป้าไป ป้าคันหลังด้วยป้ามา
แตก
ป้าโคตรโหดอ่ะ รถเขาไปไม่ได้แล้วป๊า ไปเลยไปเลยไปเลยเขาตามไม่ทันนะ ลุงหาเรื่องให้เราอีกแล้ว เนี่ย14 นาทีป้าหนีไปเลย หนูว่าป้าไหว ป้าเขาตามอยู่ ป้ามันยังตามอยู่เลย
เหี้ยรถเราแรงจำไว้
วิ่งมันมาอยู่มันตามอยู่มา แต่บาวเลอร์โหดจริง วิ่งมันหายไปไหนแล้วไม่รู้
มันตามยากบอกแล้ว นี่กูมุด
เฮ้ยป้าชอบมุดเหรอ
เออ
แต่ว่าป้ามุดบ่อย แน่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  เฮ้ย
บาง
นี่ขนาดรถยางแตกแล้วนะ เขางงแล้วเขางงแล้วว่าขับลายไหนวะเนี่ย
งงยังไงก็งงไม่มีอะไร
ลายมั่ว
ไม่ซ้ำมาจำไม่ได้
วิป้าอย่าคว่ำ ว้าว อุ้ยใครยิงอ่ะ ป้ามีคนยิง ใครยิง ลุงเหรอ ใครยิงมาจากไหนอ่ะ ลุงล่องหนแน่เลย
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วไอ้เกลรอยิง
ไหนอ่ะ
มันมีคันนึง แล้วใครยิงรถเราวะ
เออนั่นดิ ไม่มี ลุงแน่เลยเดียวว่า วิ นั่นไง ยิงไม่ดอกอะมาป้าเต็มเลย
อ่ะ
ป้ามันตดคนนึงป้า
อ่ะ
หนูก็ตด ป้า ป้า ป้าป้า ป้า ป้าป้า ป้ามา ไปเลยป้า เย้ป้าโคตรโหดอ่ะ ป้ายังตึงอ่ะ
ไอ้เฮียอะไรสี่ล้อ
อีก9 นาทีมา อีก9เฮ้ยเขาอัน
คันหลังยิงยิงยิงคันหลัง
นี้เขาตามเราใช่ไหม
อุ้ย
วิป้าเขาเอ้าป้าหาย ป้ามาอยู่ไหนอะ ป้ามา ป้าอยู่ไหนอะ ป้าป้าป้า ป๊าไปขับ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ว่ายังเขาเตะ
มึงไม่ขับตั้งแต่แรกแล้ว
ป้าเขาตกแล้ว ป้าตกอีก ตกสองคันแล้วเหลือสีน้ำเงินคันเดียว ป้าคันนี้ด้วยปะเนี่ย แอบไว้แอบไว้อีกนิดเดียว อีก7 นาทีแล้วมา
โหยสัตว์นานเลย
พี่คันหลังมา
จะพัง ยิงยางดิมึงยิงบ้างดิไอ้เก โอ้ย
รถพัง
ฟิกรออุ้มนะ
อย่าทำหนู
โทษครับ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 
เหี้ยกูโดนลุม
ซิกเป็นไม้ซิก
กำลังเปลี่ยน
อีก5 นาที อีก5 นาที
มึงไหว
ไป
พี่ตุ้มอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
ป้าเอาเกลมา
พี่เบรกคนอื่นดิมาแจ้งศพ
เอาเกลมา
หนูรอนี่นะลูก
ได้ได้ได้
ริวริวริว
ด้วยแล้วได้รถที่จริงใจแล้วคันนี้น้องพี่ขอเลย
ใช่ใช่ใช่100,000นะพี่จุ่ม
คนละแสนโอเค
ริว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  ผมทิ้งกองปูนมาเลยเนี่ยพี่รู้ไหมพี่จีขึ้นอ่ะ
เออพี่ไปถึงผมขอเถอะพี่ <laughs> ไป เราไปส่งเงินแล้วรับเงินมาด้วย